สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ปี 66 นะคะ มาถึงคิวของชาวลัคนาชาวราศีตุลนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะ ไม่ fix นะคะ เป็นดวงทั่วไป เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันค่ะ ถ้าคุณยังโสดสนิทหรือว่าคุณรอรักเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะมีสถานะโสดสนิทแล้วก็รอรักเก่าแยกให้ค่ะ เราจะเริ่มคำทำนายนะคะ จากการเปิดไพ่ guideline นะคะ เป็นเรื่องทั่วไปให้ก่อนนะ ถือว่าเป็นของแถมให้นะคะสำหรับรายเดือนนะคะ ประจำทุกเดือนอยู่แล้วเนาะ Embrace the flow of life นะคะ Talk less, feel more แล้วก็ Step up and lead ช่วงนี้จักรวาลอยากให้คุณยอมรับอะค่ะถึงเรื่องราวของชีวิตตามธรรมชาติแล้วมันมีขึ้นมีลงนะคะในช่วงนี้นะคะสถานการณ์ของหลายๆท่านเนี่ยชีวิตดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่าดาวมฤตยูโยกย้ายแล้วนะมันอาจจะไม่ได้ดีแบบหน้ามือเป็นหลังมือแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะสถานการณ์โดยรวมของโลกเราแล้วก็ของประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ลดความตึงเครียดไปบ้างทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของโรคระบาดอะไรแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีอยู่ประปรายนะคะโควิดแต่ว่าก็มีทางรักษานะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้จะติดกันเยอะแต่เมย์มองว่าคนไม่ได้take it serious เท่าไหร่แล้วนะคะการใช้ชีวิตมันก็ยังปกติได้แล้วก็ทุกอย่างมันเริ่มกลับมาเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยก็อยากให้คุณยอมรับในสิ่งที่ดีๆที่มันเข้ามาด้วยแล้วก็อะไรที่มันยังแก้ไขไม่ได้ก็อยากให้คุณยอมรับตรงนั้นด้วยนะคะก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ Talk less and feel more ช่วงนี้นะคะอย่าไปพยายามพูดนะคะมากจนเกินไปแต่อยากให้คุณใช้ความรู้สึกในการที่จะสัมผัสกับสิ่งรอบๆตัวมากกว่านะคะเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองด้วยนี่ก็สำคัญนะใช้ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยแหละการพูดคุยบางทีอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์เท่ากับการที่เรารับรู้ถึงความรู้สึกตัวเองนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเรารู้สึกยังไงนะคะเราก็สามารถที่จะแสดงออกนะคะไปแบบนั้นนะแสดงออกตอบโต้ไปในแบบที่เราต้องการนะคะอะไรที่เรารับไม่ได้เราก็แสดงออกตอบโต้ไปเลยไม่จำเป็นจะต้องพูดเพื่อจะให้ใครมาเข้าใจเราหรือว่าฟังเราแบบนี้ไม่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ step up and lead ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่คุณจะลุกขึ้นมานะคะรู้ power ของตัวเองนะคะรู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะเป็นผู้นำได้นะต้องมีความมั่นใจนะคะมันจะทำให้คุณแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นนะก็เป็นคำแนะนำเป็นไกด์ไลน์นะคะเรื่องทั่วๆไปนะคะเดี๋ยวช่วงต่อมานะเราจะมาเปิดไพ่ tarot กันนะคะเป็นความรักล้วนๆนะคะในส่วนนี้ ใบแรกนะคะเป็นตัวตนของคุณตุลใบที่2ตัวตนของคนรักนะคะใบที่3สิ่งที่ต้องระวังนะคะใบที่4พลังงานที่มีร่วมกันใบที่5สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ใบที่6มุมมองที่เขามองคุณ ใบที่7นะคะอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนี้จะเป็นบทสรุปค่ะ ไพ่ค่อนข้างดีนะคะเดือนนี้ ไพ่สำรับค่ะมีไพ่ The World ที่ขึ้นมากับหัวในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาระหองระแหงกันนะคะยังไงก็ยังไม่จบลงนะคะยังประคับประคองไปกันได้นะคะ คุณได้ไพ่ดีมากนะคะคุณได้คิงถือถ้วยแปลว่าความโชคดีเข้ามาแล้วในชีวิตนะคะอารมณ์ดีขึ้นมีความมั่นคงมีความหนักแน่นมากขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าคุณตัดสินใจแล้วที่จะยังให้โอกาสคนรักของคุณนะคะด้วยความเต็มใจนะแฟนคุณได้ไพ่ไม่ดีนะเขาได้7ดาบช่วงนี้เขาอาจจะมีความลับนะคะหรือว่าเขายังอาจจะแอบทำอะไรสนิกกี้อยู่นะคะที่ไม่ได้บอกกล่าวคุณแบบ 100% อะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเคยมีปัญหาเรื่องราวที่ว่าแอบทำอะไรลับหลังเนี่ยเมย์มองว่าแฟนคุณยังแก้ไขปัญหาตรงนั้นไม่ได้นะคะแต่อาจจะมีการให้อภัยเองก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าเขาเคลียร์ตัวเองได้แบบ 100% นะแล้วก็อีกในหนึ่งถ้าคู่ไหนไม่มีปัญหาความรักเลยก็หมายถึงอุปสรรคที่เข้ามานะคะในชีวิตของแฟนนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะคิงถือกระทากับหัวระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะที่อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่อารมณ์ร้อนได้ซึ่งไม่มองว่าไม่น่าจะเป็นตัวคุณน่าจะเป็นแฟนคุณมากกว่านะคะที่อาจจะควบคุมสถานการณ์ในชีวิตตัวเองหรือว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ดีนักยังไงถ้าเขาร้อนมาเราก็เย็นเนาะ พลังงานที่มีร่วมกันมีสี่เหรียญกับหัวนี่ดีนะคะหมายถึงทิฐิอะไรเงี้ยที่มีอยู่ในใจนะคะลดลงนะก็เมย์มองว่าคุณน่ะนะคะถ้าก่อนหน้านี้มีทิฐิต่อกันเนี่ยมาในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขาอะก็จะลดทิฐิแล้วก็กำแพงในใจนะคะความสัมพันธ์มันก็จะไปได้ราบรื่นมากขึ้นสิ่งที่เขาจะบอกให้คุณรู้10ดาบก็แปลว่าเขาจบปัญหาระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะเรื่องที่แบบว่ามันคาราคาซังมานานหรืออะไรแบบนี้นะคะเขาพร้อมที่จะลอมชอมนะคะแล้วก็ไม่อยากที่จะต่อความยาวสาวความยืดในส่วนของปัญหาเก่าๆแต่ว่าการที่7ดาบมันขึ้นมาบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรที่มันนอกเหนือไปจากปัญหา10ดาบตรงนี้นะคะปัญหามันอาจจะเยอะนิดนึงหรือไม่ก็เป็นปัญหาใหม่เลยก็ได้7ดาบตรงนี้นะคะแต่เมย์มองว่าปัญหาเก่าที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีอ่ะที่มาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะมันจบได้แล้วเขาก็พร้อมที่จะจบด้วยถ้ายังไม่ได้จบนะค่ะทีนี้มุมมองที่เขามองคุณนะคะ2ดาบกับหัวเขามองว่าคุณน่ะมีการตัดสินใจนะคะในช่วงที่ผ่านมาเมื่อคุณตัดสินใจได้แล้วอ่ะคุณอาจจะเสียสละอะไรบางอย่างอ่ะทำให้คุณอ่ะยังยอมรับให้เขากลับเข้าไปในความสัมพันธ์อยู่ยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะเขาถือว่าคุณเนี่ยเสียสละแล้วนะอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นไพ่ The Devil กับหัวดีมากค่ะอย่างที่เมย์เกริ่นตอนแรกแหละว่าสถานการณ์โลกแล้วก็ประเทศไทยมันดีขึ้นเนาะเนื่องจากว่ามฤตยูโยกย้ายจากเมษมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเบาลงทำให้อารมณ์เราดีขึ้นโชคเราดีขึ้นนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ บทสรุปนะคะมี5คทานะคะก็หมายถึงการที่ต่างคนต่างพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ9คทากลับหัวการลดทิฐินะคะไม่ต่างจากสี่เหรียญที่กลับหัวความสัมพันธ์จะดีขึ้นกำแพงในใจลดลงนะคะ Emperor ที่กลับหัวบ่งบอกว่าเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณสองคนเนี่ยก็จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงเหมือนเดิมได้ต้องให้เวลากันและกันนิดนึงนะคะในบางจุดที่มันอาจจะยังแก้ไขไม่ได้หรือว่าบางเรื่องที่แฟนยังเก็บเป็นความลับนะคิงถือเหรียญนะคะตรงนี้น่าจะหมายถึงตัวคุณนะคะคุณตุลคุณมีความรักที่มั่นคงกับแฟนเสมอแล้วก็จุดนี้แหละที่ทำให้คุณยังเลือกที่จะให้โอกาสเขานะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีถึงแม้ว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายเสียสละก็ตามนะคะแต่มันก็ทำให้เรานั้นมีความสุขเนาะ คิดยังไงก็ไม่ต้องฝืนใจตัวเองนะคะถ้ายังอยากไปต่อก็ให้โอกาสเขานะคะ คนเรามันทำผิดกันได้ให้อภัยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ Oracle กันค่ะ Separation นะคะ Romantic Feeling แล้วก็ Engagement ที่ผ่านๆมาจะมีการห่างเหินกันนะคะหรือว่ามีการแยกจากกันนะคะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าในช่วงของพฤษภาคมนี้จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ engagement ก็หมายถึงการหันหน้าเข้าหากันนะคะ romantic feeling ก็ขึ้นมาตอกย้ำว่าความรู้สึกเนี่ยความรักที่มีต่อกันเนี่ยยังเหมือนเดิมทั้งสองฝ่ายนะคะตรงนี้ก็ทำให้ยังตัดสินใจไปต่อด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ใครที่ยังแยกจากกันอยู่ตอนนี้นะคะโอกาสที่จะได้คืนดีในเดือนพฤษภาคมนะคะก็จะเกิดขึ้น ก็ให้โฟกัสแต่สิ่งดีๆที่เราต้องการแล้วกันนะคะอย่าคิดลบนะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายนี้นะคะจากไพ่ Angel Answer กันนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้นะคะคิวอยู่ที่2วันนะคะ เรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ Definitely yes นะคะ Unlikely แล้วก็ Choose a new direction ไพ่ดีนะคะก็ความรักครั้งนี้สมหวังแน่นอนนะคะแล้วก็สิ่งอะไรที่คุณเผชิญปัญหาอยู่นะคะก็จะแก้ไขได้แน่นอนUnlikely ก็หมายถึงระมัดระวังเรื่องของการเข้าใจผิดนิดนึงนะคะอารมณ์ที่ร้อนของอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะทำให้มีปัญหากันได้ยังไงก็ต้องใจเย็น Choose a new direction ปัญหาที่เรามีตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักเรื่องงานเรื่องทั่วไปนะคะอยากให้คุณหาวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับปัญหามันจะทำให้คุณแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นนะคะยังไงก็รับพลังงานบวกแล้วก็คำแนะนำไปใช้นะวันนี้ขอบคุณชาวตุลชาวสองทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ Peach Moonstone นะคะ เกรดพรีเมียมนะคะสวยงามมากๆหิน Moonstone เนี่ยนะคะให้คุณด้านชื่อเสียงนะคะแล้วก็ตามหารักแท้ด้วยถ้าคุณมีแฟนแล้วก็ช่วยให้คุณมีความเข้าใจนะคะกับคนรักมากขึ้นค่ะ เหลือเส้นเดียวแล้วนะคะสำหรับอะความารีนนะคะคอลเลกชันนี้ที่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็น 9.5 มิลนะคะ เกือบจะ 10 มิลแล้วค่ะ ขาดไปนิดหน่อยนะคะ เกรดดีมากๆนะคะ ใครชอบเนื้อเจลแล้วก็ใสๆแบบนี้เนี่ย จัดได้เลยนะคะ อันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ไม่คิดราคาเหมือนกับเป็นเกรดไม่พรีเมียมนะคะ ก็แค่ 1,100 นะคะ ปรับไซส์ได้ตามขนาดข้อมือเลยนะคะ ใครสนใจหินส่งเสริมความรักก็แอดไลน์มาได้ค่ะ หลังไมค์มาได้นะ สวยมากค่ะ ยิ่งอยู่บนข้อมือแล้วนะคะ คุณภาพเลยสุดยอดเลยค่ะ เส้นนี้ค่ะวันนี้นะคะก็มี rose quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ rose quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น rose quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะหินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยยังไงติดต่อแอดไลน์ได้ที่ชโย _stone ได้เลยนะคะถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะสวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะสนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชโย _stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ